ตำรวจนครราชสีมาจับผู้ขับขี่กระทำผิด 5 จอมแล้ว 192 ราย 3 แยก 3 จุด บนถนนมิตรภาพ แยกราชสีมา ราชดำเนิน และประตูน้ำ พบอันดับหนึ่งเป็นจอมล้ำ รองลงมาคือจอมปาดและจอมขวาง ยึดใบขับขี่ พร้อมเขียนใบสั่งให้ไปจ่ายเงินค่าปรับ รักษาการผู้บัญชาการกองบังคับการปราบปรามแถลงข่าวจับแก๊งลักพาตัวผู้รับเหมาลพบุรี เรียกค่าไถ่ 500,000 บาท รวม 6 คน ยึดปืน เครื่องช็อตไฟฟ้า โซ่กุญแจมือและทรัพย์สินของผู้เสียหาย หัวหน้าแก๊งอ้าง ลูกสาวผู้เสียหายฉ้อโกงทรัพย์บริษัทตนเองกว่า 30 ล้าน ต้องการแค่ทวงหนี้ คดีคนร้ายชิงทรัพย์ร้านมินิมาร์ทย่านพุทธมณฑลนครปฐมได้กระเป๋ามีเงิน 80,000 บาท และบัตรเติมเงินโทรศัพท์อีก 50,000 บาท ล่าสุดตำรวจจับได้แล้วที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในอำเภอสามพรานสารภาพหลังข่าวทีวีออกกลัวคนจำหน้าได้ต้องเช่าโรงแรมนอน ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชลบุรีนะคะสรุปรายงานล่าสุดเหตุสารเคมีรั่วไหลในเขตท่าเรือแหลมฉบัง มีโรงเรียน 4 แห่งได้รับผลกระทบ นักเรียนสูดดมแก๊สพิษส่งโรงพยาบาล 106 คน